ฆ่าระห่ำไม่เกรงใจใคร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอย The Boondock Saints เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องนักฆ่าที่จะคอยจัดการพวกชั่วที่กฎหมายทำอะไรไม่ได้ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่ามันเลว เรื่องนี้มันใช้ได้ ก่อนชมคลิปผมขอทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับ เซาท์บอสตันสองพี่น้องฝาแฝดแม็กมานัส คอนเนอร์กับเมอร์ฟี่ ได้มาร่วมงานวันนักบุญแพทริก เป็นการเฉลิมฉลองทางศาสนา ซึ่งพวกเขาทำงานที่ร้านบรรจุเนื้อ เสร็จงานก็กลับห้อง ห้อยสร้อยไม้กางเขน พวกเขาเป็นคนที่ศรัทธาในพระเจ้ามากๆ และนี่คือร็อกโก้ เพื่อนพวกเขาทำงานให้กับมาเฟียอิตาเลียน ซึ่งรู้จักกับสองพี่น้องเป็นอย่างดี และวันนี้บาร์เทนเดอร์ก็มีข่าวร้ายมาแจ้งทุกคน คือเขาเนี่ยจะต้องปิดร้านแล้ว เพราะว่าพวกออสันสร้างตึกใหม่ทั่วเมือง รวมทั้งที่นี่ และไม่ยอมให้เขาต่อสัญญา ร็อกบอกจะช่วย แต่บาร์เทนเดอร์ซึ่งเขาชื่อด็อก ไม่ต้องการให้เป็นเรื่องใหญ่ ระหว่างทุกคนหัวเราะอย่างหนุกหนาน ชายร่างใหญ่สามคนก็เดินเข้ามา คนนี้เขาชื่อว่าอีวาน เป็นคนของพวกออสัน ได้รับคำสั่งมาบอกให้ปิดร้านเดี๋ยวนี้ ซึ่งอีวานยังอยู่ในสมาคมอาชญากรรมรัสเซีย แถมเป็นทหารด้วย เมอร์ฟี่ก็เห็นเป็นเรื่องตลก เขาบอกอีวาน นี่คือร็อก แกเจอคู่ปรับคนสำคัญแล้ว อีวานไม่อยากเล่นด้วย เขาสั่งเจ้าของร้านอยู่ที่นี่ ส่วนที่เหลือไสหัวไปให้หมด พวกเขายังไม่ไป นี่มันวันหยุดนะ อย่ามาป่วนดีกว่า ทำไมไม่ดื่มกับเราล่ะ อีวานเนี่ยก็เหลืออดแล้ว นี่ไม่ใช่เกม ถ้ายังไม่ไปอีก เราจะทำให้แกไปเอง แล้วหนังเนี่ยก็ตัดมาอีกวัน พวกอีวานก็นอนสลบอยู่ถังขยะ ตัวเต็มไปด้วยแผล พอตำรวจมาดู ชายคนนี้เขาชื่อว่ากรีน เป็นนักสืบ กรีนก็ได้อธิบายว่าพวกมันเนี่ยเมาออกจากบาร์และน่าจะต่อยกันเอง กรีนก็อธิบายอยู่อย่างนั้น ว่าพวกมันน่าจะสู้กันแบบไหน ถึงมาจบสภาพนี้ และนี่ก็คือพอเขาคือ เอฟ บี ไอ หัวหน้านักสืบคนใหม่ ซึ่งกรีนเนี่ยยังไม่รู้มาก่อนเลย พอที่เห็นการวิเคราะห์ของกรีน ก็ดูแล้วว่าไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ก็เลยสั่งกรีนไปหากาแฟดื่มซะ และนี่คือหัวหน้าตำรวจเขาบอกสามคนที่พื้น เกี่ยวข้องกับม็อบรัสเซีย จากนั้นพอเนี่ยก็เริ่มงาน แต่ก่อนอื่นตามสไตล์ของแกเนี่ยจะต้องเปิดเพลงโอเปร่าฟัง เพื่อทำให้จิตใจสงบ เขาเดินสำรวจอย่างใจเย็นราวกับกำลังเต้นรำอยู่ พวกตำรวจก็มองอย่างฉงน เขาเป็นอะไรมากไหม พอดูเสร็จพอเนี่ยก็สั่งมิเชลลองไปถามผู้จัดการตึกนี้ว่าได้คำสั่งร้องเรียนเรื่องน้ำรั่วไหม และก็แจกจ่ายงานให้กับลูกน้อง ไปเช็คที่ตัวสามคนนี้ สั่งงานจ่าสองคนที่กำลังยืนงงอยู่ ให้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจกระสุน และเขาก็สรุปนี่ไม่ใช่การลอบสังหารแน่นอน มันเลอะเทอะเกินไป มิเชลเนี่ยกลับมาแจ้ง นี่เป็นห้องเช่าผิดกฎหมาย ไม่มีผู้จัดการ แต่ผู้หญิงที่ชั้นสี่บอกว่ามีน้ำรั่วที่ห้องเธอมาตั้งแต่เมื่อเช้า แต่พ่อบอกชั้นสี่งั้นเหรอ งั้นเราไปชั้นห้า มิเชลออกความเห็น อย่าเสียเวลาเลย ไปจากที่นี่ดีกว่า พ่อบอกเขาอยากกินกาแฟจัง พวกเขาเนี่ยมาถึงหน้าห้อง ซึ่งก็เห็นว่านี่คือห้องของสองพี่น้องแม็ก เพราะว่ามีสร้อยห้อยไม้กางเขนอยู่ พอเห็นก็ยิ้มทันที มาจูบก้นฉันได้แล้ว ซึ่งมิเชลเนี่ยรู้จักย่านแถวนี้ดี มีบาร์อยู่ตรงนั้น พวกเขาอาจอยู่ที่นั่นก็ได้เมื่อคืนนี้ พอเนี่ยจะไปเช็คดูแล้วกัน ฉากตัดมาด็อกเจ้าของบาร์มาหาพี่น้องแม็กถึงที่ทำงาน เจ้าหน้าที่ไปที่ร้านด็อกเขาทิ้งนามบัตรไว้ เราจะทำไงดีคอนเนอร์เนี่ยก็ดูชิลมาก เราจะมอบตัวกับตำรวจ บอกว่าป้องกันตัวไง เมอร์ฟี่ก็แอบแปลกใจ พวกเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง เราไม่ได้บอกใครเลยนะ กลับมาที่โรงพักพอเนี่ยก็ไม่พอใจครับ มีบางคนในที่นี้นำเรื่องนี้ไปบอกกับนักข่าว ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเข้าใจว่าสองพี่น้องแม็กคือฮีโร่ที่ช่วยจัดการพวกรัสเซียสองคนนี้เป็นทูตสวรรค์ แต่พอจะบอกให้นะ ทูตสวรรค์น่ะไม่ฆ่าคนหรอก มีศพสองศพอยู่ในห้องดับจิต ลักษณะของศพนั้นย่ำแย่มาก ตำรวจนายหนึ่งถาม คนพวกนี้มีปืนและอันตรายใช่ไหม พ่อบอกทันที เขาไม่มีปืน แต่อันตรายไหมเนี่ย ตอบเลยว่ามาก อีกคนถามทำไมคิดว่าอันตราย เขาอาจจะป้องกันตัวก็ได้ หลายคนเนี่ยก็เห็นด้วย แต่พอจะไม่พูดมากกว่านี้ งานตำรวจคือจับตัวมัน เวลาเดียวกันครับสองพี่น้องแมกนามัสก็เดินมามอบตัวพอดี กรีนเนี่ยก็ร่ายยาวเพราะว่าไม่เห็นทำไมพอไม่ลองเอาหัวโขกกำแพงดูล่ะเผื่อพวกมันจะมาหา ทันใดนั้นเมอร์ฟี่ก็พูดขึ้นว่าพวกเขาอยู่นี่ กรีนเนี่ยก็จับหน้าผากพอก็เลยบอกกรีนเขาอยากได้บาเบลหอมใหญ่ราดครีมชีส พอเนี่ยก็ทำการสอบถามสองพี่น้อง เขาจะบันทึกการสนทนานี้ไว้ ขอให้ตอบคำถามให้ดี เมอร์ฟี่ก็บอกหยุดก่อน แล้วก็ถามคอนเนอร์เป็นภาษาท้องถิ่น เราจะตอบเขายังไงดี คอนเนอร์บอกทันที เราก็แค่ตอบไปตามตรง พวกเขาพร้อมแล้ว พอเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องสาบานแค่ตอบคำถามก็พอ พวกคอนเนอร์เจอพวกนี้เมื่อคืน จากนั้นก็เล่าเหตุการณ์วันนั้น คอนเนอร์ก็ได้เสนออีวาน ถ้ามีเรื่องกันจริง พวกเขาก็เยอะกว่า พูดกันดีๆ แล้วรับข้อเสนอพวกเขาดีกว่า อีวานบอกทันที เขาต่างหากเป็นคนเสนอ ร็อกเนี่ยก็เลยพูดขึ้น อีวานจะว่ายังไง ถ้าเขาจะบอกว่าแม่นายเนี่ยเป็นนักดูดของผู้ชายที่ดีที่สุดในโลก อีวานได้ยินก็เหลืออดชกไปหนึ่งที สองพี่น้องแม็กก็พูดภาษาตัวเองอีกครั้ง พอดื่มเสร็จสองพี่น้องก็เข้าบวกทันที ทุกคนในร้านก็เข้ารุม พวกเขาเนี่ยก็จับอีวานมัดไว้บนโต๊ะ ราดด้วยเหล้าและก็จุดไฟเผาก้น พอเช้าวันต่อมา อีวานและกาดก็จ่อปืนมาที่ห้องนอนของสองพี่น้อง มันจัดการคอนเนอร์มัดเขาไว้กับโถส้วม อีวานเนี่ยแค้นมากครับ ตอนแรกก็มาที่นี่เพื่อฆ่าคอนเนอร์ แต่เปลี่ยนใจแล้วจะฆ่าน้องแกแทนดีกว่า พวกมันเนี่ยจับเมอร์ฟี่ไป เมอร์ฟี่เนี่ยก็พูดขึ้น แค่ชกกันที่ร้าน พวกแกเล่นแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ คอนเนอร์เนี่ยก็โกรธมาก พยายามดึงมือออก แต่สุดท้ายเขาก็ยกมันไปทั้งโถเลย อีวานเนี่ยกำลังจะฆ่าเมอร์ฟี่ บริเวณทิ้งขยะข้างตึก มันยิ้มอย่างพอใจ แกอย่าอยู่เลย แต่คอนเนอร์เนี่ยก็โยนโถส้วมลงมาจากชั้นบน พร้อมกับกระโดดลงมา โถส้วมเนี่ยโดนหัวอีวานเต็มๆ คอนเนอร์เนี่ยก็ลงที่ตัวกาดพอดี ทำให้ปืนลั่นโดนผนังตึก คอนเนอร์หมดสติ เมอร์ฟี่ฟาดกาดไม่ยั้ง เก็บปืนพวกมันใส่ถุง รีบแบกพี่ชายออกจากตรงนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พอได้ฟังเนี่ยก็ถามว่าทำไมพวกนายถึงพูดรัสเซียคล่องจัง ซึ่งก็เพราะว่าพวกเขาตั้งใจเรียน มิเชลมารายงาน นักข่าวมากันเต็มเลย อยากคุยกับสองคนนี้ พอเนี่ยก็ถามทั้งคู่ พวกนายไม่ถูกตั้งข้อหา อยากคุยกับนักข่าวไหม พวกเขาก็ตอบว่าไม่ ได้เวลาให้อาหารหมาละ หัวหน้าเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นักข่าว พี่น้องแมกนามัสพ้นข้อกล่าวหา พิสูจน์ชัดว่าเป็นการป้องกันตัว พวกเขาจะถูกปล่อยตัวตราบใดที่พวกเขาต้องการ ร็อกเนี่ยก็เอาเสื้อผ้ามาให้เพื่อน รวมทั้งไม้กางเขน และคืนนี้พวกเขาก็ค้างที่ห้องขัง สองพี่น้องฝันถึงคำพูดของหลวงพ่อที่บอกว่าเธอผู้น่าสงสารร้องให้ช่วย แต่คนก็ได้แต่ดู ทุกคนเพิกเฉยจะช่วย สองพี่น้องสะดุ้งตื่นพร้อมกัน ใครก็ตามที่ทำโลหิตหลั่ง มันต้องถูกแก้แค้น นี่คือวิธีกำจัดของพระเจ้า คอนเนอร์พูดทำลายความชั่วทุกอย่าง น้องชายเสริมเพื่อสิ่งที่ดีจะมีอย่างอุดม เช้าวันต่อมาทั้งสองก็ออกจากห้องขัง ตำรวจทุกคนร้องเฮให้ พวกเขาเชื่อว่าสองพี่น้องเป็นคนดีอยู่แล้ว ซึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ตีข่าวพวกเขา นักบุญของบอสตันสองพี่น้องป้องกันตัว ตอนนั้นคอนเนอร์โทรไปหาใครบางคน codename บิ๊กแมนปลายสายสั่งให้ไปที่นี่ เวลาสามทุ่ม ฉากตัดมาร็อกเนี่ยไปเจอเจ้าพ่อมาเฟีย ยาคาเวสตาหรือชื่อเล่นปัปป้าโจ ส่วนชายคนนี้ชื่อว่าวินเซนโซ สมุนมือขวาของเจ้าพ่อ ซึ่งปัปป้าโจเนี่ยก็ด่าคนในสายเรื่องเกี่ยวกับเงิน และที่โจเรียกร็อกมาที่นี่ ได้ยินว่าทำให้คนหัวเราะได้ เล่าโจ๊กให้ฟังหน่อย ร็อกเนี่ยก็นิ่งไปก่อนจะเริ่มเล่า จนทำให้โจหัวเราะได้ สองพี่น้องไปเจอชายคนหนึ่ง ซึ่งเขามีอาวุธเยอะมาก พวกเขาเก็บปืนใส่กระเป๋า ซึ่งคอนเนอร์บอกงานนี้จำเป็นต้องใช้เชือกด้วย จากนั้นพวกเขาก็ไปยังตึกแห่งหนึ่ง ดูตื่นเต้นเล็กน้อย แต่พอฉากตัดมาอีกที พอเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่ามีคนตายอีกแล้ว พอบอกจะรีบไปกันนักข่าวเอาไว้ เขาถึงที่เกิดเหตุมีคนตายไปเก้าศพ พอถามความเห็นของนักสืบดัฟฟี่ ซึ่งเขาก็วิเคราะห์เป้าหมายของพวกมันคือชายอ้วนคนนี้เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ถูกยิงสองนัด ส่วนเหรียญที่ใช้ปิดตาอาจเป็นนักฆ่ามือใหม่ เพราะว่าชอบทิ้งร่องรอย พอตอบว่าเป็นไปได้ เขาตรวจดูศพและวิเคราะห์ว่ารอยไหม้แบบนี้ พวกมันน่าจะใช้ปืนแบบไหน ตำรวจก็ช่วยกันวิเคราะห์ ตอนลงมือพวกมันจะทำยังไง ถึงออกมาสภาพนี้ และบทสรุปต้องเป็นนักฆ่าอย่างน้อยสองคน ฉากย้อนกลับมาตอนที่สองพี่น้องลงมือ ซึ่งเป้าหมายคือยูริ สมาคมอาชญากรรมรัสเซีย เขาคือหัวหน้าใหญ่ พี่น้องแม็กได้แอบมาตามช่องระบายอากาศ ซึ่งยูริกำลังอารมณ์เสียอยู่ แต่ว่าสองพี่น้องเนี่ยก็ทะเลาะกันเอง เมอร์ฟี่บ่นพี่ชายที่เอาเชือกมาด้วย เพราะมันหนักมาก พวกเขาเนี่ยก็ตีกัน จนตกลงมาจากด้านบน ลงกลางวงพวกยูริพอดี ทั้งสองก็ไม่รอช้า หมุนตัวยิงฆ่าทุกคนทันที ก่อนจะจ่อปืนใส่ยูริ และกล่าวว่านี่คือประสงค์ของพระเจ้า จากนั้นก็เหนี่ยวไก พวกเขาใช้เหรียญปิดตาทุกคน ใครยังไม่ไปหวันเนี่ย พวกเขาก็ช่วยส่งเสริม กลับมาที่พอ เขาเพิ่งสังเกตที่เพดาน มันตกลงมาจากด้านบน แต่ว่ามืออาชีพจริงไม่น่าทำแบบนี้ กลับมาที่สองพี่น้องที่ปลาปลื้มผลงานอยู่ แถมเจอเงินในกล่อง ถือว่าคุ้มกับที่เสี่ยง ตอนนั้นครับมีเสียงคนกำลังจะเข้ามาพอดี พวกเขาสวมโม่งดำ เตรียมปืนพร้อมลงมือ แต่ปรากฏว่าเป็นร็อกเพื่อนพวกเขาเอง คอนเนอร์เนี่ยก็คิดเล่นสนุก ทั้งสองสวมหมวกดังเดิม แล้วก็จับร็อกลงพื้น อีกฝ่ายก็พยายามบอกว่าอย่ายิง เราฝ่ายเดียวกัน เขาถูกส่งมาเป็นกำลังเสริม เมื่อพอใจแล้วทั้งสองก็ถอดหมวกหัวเราะแต่สลับมาที่ตำรวจพอเนี่ยก็อธิบายยาวครับคนที่ตายนั้นเป็นม็อบรัสเซียซึ่งไม่เหมือนกับพวกอีวานที่โดนฆ่าข้างตึกคนพวกนี้มีทั้งเจ้านายและสมุนมือขวานับตั้งแต่ที่โซเวียตล่มสลายสมาคมชาวรัสเซียเริ่มมาที่นี่ก้าวขึ้นเป็นมาเฟียแต่พวกอิตาเลียนนั้นไม่เชื่อว่าพวกรัสเซียพร้อมสำหรับองค์กรอาชญากรรมพอเนี่ยก็วิเคราะห์เป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามม็อบข้ามชาติซึ่งนี่เป็นครั้งแรกและเหตุการณ์นี้ก็ได้ถึงหูนักข่าวแล้ว กลับมาที่สองพี่น้องร็อกเนี่ยก็ถามไม่คิดว่าที่ทำไปมันโรคจิตเกินไปหน่อยเหรอทั้งสองเนี่ยก็เล่าถึงเรื่องความไม่เป็นธรรมที่พวกมาเฟียทำผิดแต่กลับได้รับโทษเพียงน้อยนิดชาวบ้านทุกคนคิดเหมือนกันต้องมีใครสักคนที่ไปฆ่าไอ้ชั่วพวกนั้นแต่ไม่มีใครกล้าพวกเขาเนี่ยจึงอาสาเป็นคนนั้นเพื่อจะฆ่าระห่ำไม่เกรงใจใครร็อกได้ฟังเนี่ยก็เอาด้วยหรือว่าเขาก็เบื่อที่ต้องทนพวกนี้เต็มทีแล้วคืนนั้นพวกเขาก็ดื่มฉลองกันอย่างมีความสุขจนทำปืนลั่นโดนแมวตายแมวตายอีกแล้วเหรอเช้าวันต่อมาคอนเนอร์เนี่ยก็รู้สึกแปลกใจครับเขาคิดว่าเจ้าพ่อโจเนี่ยอาจจะหักหลังร็อกก็ได้ที่ส่งเขาไปฆ่ายูริทั้งที่รู้ว่ามันมีเก้าคนโจอาจจะอยากให้ร็อกฆ่าพวกมันสักสองสามคนแล้วก็ถูกพวกมันฆ่าเพื่อปิดปากไปในตัวแต่ว่าร็อกเนี่ยไม่คิดแบบนั้นไม่มีทางอ่ะสองพี่น้องพยายามเตือนว่ากลับไปหามันอีกอาจจะถูกฆ่าก็ได้แต่ว่าร็อกก็ไม่ฟังแถมยังด่าพวกเขาทว่าพอจากกันไปไม่นานครับร็อกก็โทรกลับมาบอกว่าเขาสบายดีหลังจากนั้นไม่นานร็อกก็กลับมาที่นี่โดยความรีบร้อนสุดๆเขาบอกให้เก็บของเราต้องไปจากที่นี่ร็อกเนี่ยเพิ่งฆ่าพวกมันมาพวกมันทรยศจริงๆพวกคอนเนอร์ก็บอกให้ใจเย็นมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งหลังจากที่ร็อกโทรมาก่อนหน้าพอเขาวางสายก็ได้พบกับลูกน้องโจซึ่งก็อย่างที่เพื่อนเตือนพวกมันเนี่ยหลอกใช้ร็อกจริงๆแถมหัวเราะอย่างพอใจร็อกก็ไม่รอช้าจับปืนมายิงฆ่ามันทันทีรวมถึงบาร์เทนเดอร์จากนั้นเนี่ยก็กลับไปหาสองพี่น้องร็อกอยากให้ทั้งสองช่วยไปฆ่าพวกมันทั้งหมดนี่คืองานพวกนายไม่ใช่หรือฆ่าอาชญากรเนี่ยร็อกรู้จักพวกมันทุกคนสองพี่น้องก็ปรึกษากันและตกลงจะช่วยเริ่มจากวินเซนโซมือขวาเจ้าพ่อโจทั้งสามก็บุกเข้าไปร็อกจับตัวผู้หญิงไว้สองพี่น้องยิงฆ่าทันทีหลังจากนั้นตำรวจก็มาดูเหมือนเดิมหลังจากพอวิเคราะห์ครั้งนี้คนร้ายมีกันสามคนพวกกรีนเนี่ยก็บอกเรื่องที่ร็อกยิงคนตายที่ร้านกาแฟคนตายคือลูกกระจอกของเจ้าพ่อและบาร์เทนเดอร์พอได้ฟังเนี่ยก็เดือดจัดทำไมเขาเพิ่งรู้เรื่องนี้ซึ่งกรีนคิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวกันแต่ความจริงเนี่ยมันเกี่ยวชัดเจนเพราะว่าพวกที่ตายคือกุ้ยเมืองนี้เหมือนกันข่าวก็ออกฆาตกรรมครั้งนี้เกี่ยวข้องกับฆาตกรรมช่วงบ่ายที่ร้านกาแฟผู้ตายรวมหกรายเป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่ร้องเรียนอาชญากรที่ลงมือเลยพอเนี่ยก็วิเคราะห์คนตายเป็นกุ้ยทั้งหมดแต่ทำไมต้องฆ่าบาร์เทนเดอร์พอถามลูกน้องแต่ก็ไม่มีคำตอบคิดอะไรไม่ออกสักคนเดียวจนพอเนี่ยอารมณ์เสียเขาเดินจากไปเกิดเหตุแล้วค่อยโทรมาแล้วกันพวกนั้นไม่ยอมหยุดแค่นี้แน่ และนี่คือออกัสอดีตเจ้าพ่อกลุ่มโจตอนนี้เกษียณไปแล้วโจมาขอความช่วยเหลือเขาต้องการคนคนหนึ่งณเรือนจำโฮกชายคนนี้มีชื่อว่าอินดูเซ่โคตรวายร้ายตัวฉกาจพ่อของจอห์นวิกโจบอกออกัสเด็กส่งของที่ชื่อร็อกเนี่ยมันมีกำลังจะทำเราพังทั้งหมดถ้ามันเปลี่ยนใจไปเป็นพยานให้รัฐตอนนี้มันก็ไล่ฆ่าเราทีละคนที่แย่คือมันเก่งเอาเรื่องโจเนี่ยก็มอบเงินซึ่งอินดูเซ่เนี่ยยิ่งกว่าปีศาจจะถูกใช้ไปฆ่าปีศาจโดยเฉพาะคนที่พวกแก๊งจัดการไม่ได้ก็จะมาพึ่งเขานี่แหละซึ่งเขาก็มีกฎจะไม่ฆ่าผู้หญิงกับเด็กโจจึงต้องพึ่งเขาฉากตัดมาครับร็อกคุยอยู่กับสองพี่น้องแม็กเขาเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ร็อกเนี่ยเคยทำงานด้วยร็อกก็ร่ายยาวถึงวีรกรรมความชั่วของมันพวกคอนเนอร์ก็บอกสบายใจได้เราจะเล่นงานมันเองตัดมาอีกทีพวกเขาเนี่ยก็ลงมือเรียบร้อยแล้วตำรวจก็มาที่เกิดเหตุพอก็วิเคราะห์ตาม step พวกเขารอให้เด็กออกจากบ้านเข้าทางโรงรถใช้เมียกดรหัสก่อนที่เธอจะสลบพวกร็อกบุกเข้าไปเห็นพวกมันแทงสนุกกันอยู่จากนั้นก็กระหน่ำยิงแต่ชายเป้าหมายกลับไม่อยู่ในนั้นเพราะว่าเขาอยู่ในห้องน้ำสองพี่น้องปล่อยให้ร็อกดวลแบบหนึ่งหนึ่งสุดท้ายร็อกก็จัดการมันได้ทั้งสามออกทางประตูหน้าโดยไม่รู้เลยว่ามีอะไรดักรอเขาอยู่ชายถือปืนหกคนอันนี้พอวิเคราะห์แต่ว่าความจริงคือเป็นอินดูเซ่คนเดียวแต่ว่ามีปืนหกกระบอกสองฝ่ายก็ชักปืนยิงบวกพอไร่ลำขณะอธิบายพวกพระเอกบาดเจ็บพวกเขารีบฉีดกลบเลือดและหนีออกมาพออธิบายเสร็จถึงกับเหงื่อซัดไร่ลำเยอะไปหน่อยและพอจะเก็บตัวอย่างเลือดมันก็ไม่ได้ผลอีกเพราะว่ามีแอมโมเนียผสมพอก็ยิ่งเดือดจัดเพราะต่อให้ได้ตัวผู้ต้องสงสัยเราก็ทำบ้าอะไรไม่ได้เลยพวกมันเป็นใครวะเกิดมาฉันก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ลูกน้องเนี่ยก็นิ่งดูหัวหน้าเป็นบ้าไปแล้วแต่ระหว่างที่เกลี้ยกล่อมอยู่นั้นพอเนี่ยก็บังเอิญเจอนิ้วของร็อกที่โดนยิงขาดเขาเก็บขึ้นมาโดยที่ไม่บอกใครตัดมาอีกทีสองพี่น้องเนี่ยก็ทะเลาะกับร็อกถามว่าไอ้บ้านั่นมันเป็นใครวะซึ่งหมายถึงอินดูเซ่ร็อกเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันพวกเขาช่วยกันทำแผลเปิดดูข่าวซึ่งพอเนี่ยมั่นใจจะได้ตัวผู้ต้องสงสัยในเร็ววันนี้แน่สองพี่น้องก็เริ่มกังวลละเพราะว่าพอเนี่ยเป็นคนฉลาดมากแถมเป็นคนดีร็อกอย่าทำอะไรเขาเชียวพอไปดื่มเหล้าติดลมยาวถึงเช้าร็อกเนี่ยก็เห็นเข้าพอดีเขาแอบตามไปจนไปถึงโบสถ์ซึ่งสองพี่น้องก็อยู่ที่นี่พอมาแอบหลับอยู่ในนี้ร็อกเนี่ยจะใช้โอกาสนี้ฆ่าเขาซะแต่ว่าคอนเนอร์ก็มาหยุดไว้ถ้าฆ่าพอเขายิงร็อกแน่ในห้องเนี่ยก็ยังมีหลวงพ่อที่ร็อกบังคับเข้ามาพอจึงเล่าให้หลวงพ่อฟังเขาจับคนร้ายได้แต่กฎหมายมันก็มีช่องโหว่ให้พวกมันรอดกระทั่งเขาพบชายสองคนที่สามารถจัดการพวกมันได้เหมือนพระเจ้าอนุญาตให้พวกเขาทำถึงตอนนี้เขาเชื่อว่าสิ่งที่สองคนนั้นทำมันจำเป็นและถูกต้องด้วยแถมพวกเขายังไม่เคยทำร้ายผู้บริสุทธิ์เลยพูดจบก็ขอลา คอนเนอร์ก็ได้โทรบอกพอบอกถึงรูปพรรณของอินดูเซ่พอเนี่ยก็จะช่วยเต็มที่คอนเนอร์ยังบอกพวกเขาจะไปฆ่าเจ้าพ่อโจคืนนี้จากนั้นจะไปนิวยอร์กเดี๋ยวคืนนี้โทรไปหลังจากรู้ว่าเจ้าของนิ้วคือร็อกพอก็ไปสอบถามออกัสซึ่งก็ได้ข้อมูลสำคัญมาตัดมาที่บ้านโจพวกพระเอกถูกจับได้ครับพวกมันเนี่ยจับทั้งสามมัดไว้กับเก้าอี้โจเข้ามามันไม่รอช้ายิงฆ่าร็อกทันทีพวกคอนเนอร์ก็โกรธแบบสุดขีดเดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้ ร็อกบอกสองพี่น้องจงทำมันต่อไปจากนั้นเขาก็ไปหวันกาดบอกโจพออาจจะรู้เรื่องนี้แล้วโจก็เลยบอกกาดอยู่ที่นี่คอยรับมือกับมันส่วนเขาขอไปก่อนสองพี่น้องพยายามไขกุญแจมือตอนนั้นกาดคนหนึ่งก็เดินเข้ามาคอนเนอร์เนี่ยก็ฆ่าทันทีที่หน้าบ้านมีสาวมาเคาะประตูซึ่งก็คือพอครับที่ลงทุนปลอมตัวมาเขาบอกมีคนส่งมาให้ความบันเทิงน่ะกาดเนี่ยก็เสียดายคืนนี้น่าจะไม่ได้อะแต่พ่อเนี่ยก็เข้าจูบจนกาดต้องยอมให้เข้าไปเพราะว่าไม่ได้อึบมานานแล้วและพอได้จังหวะพอก็จัดการทันทีจากนั้นก็จ่อปืนออกมายิงฆ่ากาดอีกคนแต่ว่าพอเจอคนสุดท้ายที่ถูกฆ่าไปแล้วพอถูกอินดูเซ่ฟาดสลบสองพี่น้องสวดมนต์ให้ร็อกอินดูเซ่ก็จ่อปืนเข้ามาพอดีแต่พอเห็นสองพี่น้องสวดมนต์อยู่เขาก็เก็บปืนพวกคอนเนอร์ก็จ่อปืนใส่แต่อินดูเซ่เขากลับสวดมนต์ต่อจากสองพี่น้องพูดภาษาท้องถิ่นและจับไหล่ทั้งคู่ สามเดือนต่อมาครับเจ้าพ่อโจถูกจับขึ้นศาลซึ่งนี่คือครั้งที่สามในรอบสองปีข้อหาฆ่าคนตายอย่างน้อยสิบเจ็ดศพเวลาเดียวกันอินดูเซ่ที่เป็นพวกเดียวกันกับสองพี่น้องไปแล้วก็เดินเข้ามาศาลพร้อมกับอาวุธโจเนี่ยก็ให้การโดยไม่รู้สึกกังวลอะไรเลยหลายคนในนั้นก็พูดกันสุดท้ายโจก็จะรอดเหมือนทุกครั้งพวกอินดูเซ่เนี่ยก็บุกเข้ามาบอกอยู่ในความสงบสองพี่น้องจ่อปืนใส่โจก่อนจะร่ายยาวในศาลว่าพวกเขาจะกำจัดคนชั่วที่มันสมควรตายที่กฎหมายทำอะไรไม่ได้หรือไม่มีใครกล้าทำอะไรมันพอเนี่ยก็ฟังอยู่พูดจบทั้งสามก็จ่อปืนใส่โจสวดมนต์พร้อมกันจากนั้นก็เหนี่ยวไกและข่าวก็ออกหลังจากเหตุโกลาหลตอนพิจารณาคดีทำให้สามคนนี้ถูกขนานนามว่าเป็นนักบุญนักข่าวก็เลยไปสอบถามความเห็นว่ารู้สึกยังไงที่มีคนแบบสามคนนี้บางคนเนี่ยก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่ออกความเห็นแต่หลายคนก็ชอบรู้สึกปลอดภัยดีซึ่งเสียงเนี่ยก็แตกออกไปแล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรถ้ามีคนแบบพวกเขาจัดการคนชั่วที่ไม่มีใครกล้า และนี่คือ the boondock saints ทีมฆ่าพันธุ์ระห่ำซึ่งก็ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ และ Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่คนดูเนี่ยให้ไว้สูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple ที วี และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ